ขอเสียงปรบมือให้กับเจมส์ทอมมี่ติวเตอร์
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ โนซีมากพี่โตน
พวกคุณมาสร้างบรรยากาศให้ดูคึกคักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อยากดูโชว์ของหนุ่มๆอีกไหมขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
โอ้โห หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่ได้เตรียมมาแล้ว
งั้นเอางี้ด้วยกันเมื่อกี้ Star Hunter มาพี่เนี่ย
ครับ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวพร้อมกับท่าน่ารักน่ารักกันไปแล้ว
โอ
ร้อบนี้เป็นคิวของพวกคุณครับผม เจมส์ครับ คุณเดินออกมาเสร็จปุ๊บคุณจะต้องนำเสนอชื่อของคุณ พร้อมกับท่าน่ารักน่ารักที่จะเรียกเสียงกรี๊ดแบบกระหึ่มทั้งขุนเขาเลย พี่ดอมมี่แล้วก็พี่ติวเตอร์นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ
ครับผม
โอเค เจมส์ก่อนเลยนะ
ผมพูดตรงๆนะผมเห็นชุดคุณอ่ะผมอยากลงเลยตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งลง
คุณกินขาดทุกคนโอเค
มา พี่เจมส์ครับ พร้อมนะครับ
ได้ครับผม
เจมส์ศูนย์หน้ามนต์ครับ มาพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจมส์สุภาพมงคลนะครับ
เสียงกรี๊ดต้องมา โอเค
โอเค
เจมส์ซู ต่อไปครับ จะเป็นพี่ตี พี่ดอมมี่มา พี่ดอมมี่
เดี๋ยวตื้อเดี๋ยวตื้อเดี๋ยวตื้อ
น้องจัด ขอแบบไม่ธรรมดา
เขามีหมุนมาด้วยนะพี่ดอมมี่มา พี่ดอมมี่กล้องพร้อม ความน่ารักของหนุ่มคนนี้ทอมมี่มาครับ 3 2 1
อะไรอ่ะ คิดไม่ออกครับ
กรี๊ดไปกรี๊ดไป
เขินมาก
ใครชอบใครขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว คนมันหล่อเนาะ
นายทำดีแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเสียงกรี๊ด surround มากเลย
นายทำดีแล้ว
อยากไปแบบมีฟิลเตอร์เป็นบ้าง
ครับ คุณปิดท้าย
ครับผม
คุณปิดท้าย คุณจะต้องเสียง surround จากหุบเขานี้ไปยังอีก10 หุบเขา
โอ้ยผมคิดหนักเลยนะ
มาครับ มาพร้อมกับแรงกดดันถ้าพร้อมแล้วติวเตอร์มาครับ
โอ้ยทุกคนอย่าคาดหวังนะ
3 2 1 ไปครับ
สวัสดีครับผมติวเตอร์นะครับ
ว้าว
เงียบกริบ
ต้องไปว่า
ร้อนร้อนร้อน
ห้องน้ำไปทางไหนครับห้องน้ำไปทางไหนครับผม
ทางนู้นปะ
โอ้ทางนู้น เราไอ้ตรงนั้นครับผม
หรือทางนี้ป่ะ
อ๋อทางนี้เหรอ
ครับผมโอ้โห
โอเคครับ
โอเคครับ
หนุ่มๆครับอย่างที่บอกไปครับว่าเรานอกจากจะมาสร้างความสุขให้กับทุกๆคนแล้วนะครับ เห็นบอกว่าพวกคุณมีของมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการประมูลเพื่อหารายได้ให้กับทั้ง 14 โรงพยาบาลครับ
อ๋อ นี่เลยครับเสื้อ
ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
เริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากของชิ้นไหนก่อนดี
อ่างั้นเดี๋ยวเริ่มจากเจมส์ก่อน
โอเค ของพี่เจมส์ก่อน
ได้ครับผม
และของ